ฮัลโหล สวัสดีครับ เฮ้ยหน้าอ้วนมากเลยอ่ะเพิ่งตื่นอีกรอบนึง ผมไม่ได้ไลฟ์ TikTok นานมากเลยนะเนี่ย โอเค หายป่วยแล้วครับนี่เพิ่งตื่นเฉยๆก็เลยเสียงแบบนี้ <laughs> เมื่อกี้อยู่ดีๆก็หลับไปไม่รู้ตอนไหนเลย วันนี้เรียนครับวันนี้เรียนครับ สวัสดีจากญี่ปุ่นครับ โอไฮโอ <laughs> こんにちはโอเค เข้าเรื่องก่อนเลย ก็คือว่าตอนนี้ ผมได้ ส่งของ Pemmo ไปให้ทุกคนแล้วนะครับผม คือขอชี้แจงตอนนี้ว่าที่ส่งหมวกไปย้อนหลังเพราะว่าหมวกได้ช้าสุดแล้วทีนี้ อยากให้ทุกคนได้ของโดยเร็วที่สุดก็เลยแบบว่า อ่ะส่งเสื้อกับส่งกระเป๋าไปก่อน แล้วค่อย ส่งหมวกไปตามหลังนะเพราะว่า จะได้ให้ทุกคนแบบได้ใช้ก่อนไวๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ดีใจนะครับที่แบบว่า ทุกคนแบบได้ของแล้ว happy อะไรอย่างเงี้ย ก็ ดีใจมากครับผม แล้วก็แบบว่าถ้าสมมติว่าแบบ ใช้อะไรแล้วแบบว่ามีปัญหาอะไรหรือว่า ก็สามารถแบบ บอกแจ้งเข้ามาได้นะครับผมเดี๋ยวผมกับพี่สาวแบบ ช่วยกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ ใครได้รับของไปแล้วบ้างครับขอ อยากเห็นจัง ใครได้รับของแล้วบ้างครับ เป็นยังไงบ้างครับรู้สึกยังไงบ้างชอบไหม หมวกทยอยส่ง น่าจะมีบางคนเริ่มได้กันแล้วนะ ชอบจริงเป็นเนี่ย อวยเป็นเนี่ย <laughs> เอาแบบไม่อวยนะเอาแบบจริงๆ เพราะว่า พี่ ใช่เพิ่งได้หมวกวันนี้ใช่โอเค ตอนแรกกลัวทุกคนตกใจไงแบบว่าสั่งไปแล้วแบบว่า ได้ไม่ครบอะไรอย่างเงี้ย กลัวทุกคนตกใจ ไม่ได้ลืมแน่นอนครับ ใช่มีแต่คน บอกว่าสีชมพูน่ารัก ผ้านิ่ม แต่ว่าสีชมพู แบบว่า ยังไงอะแบบ เราไม่เคยทำด้วยอะไรเงี้ยแต่สีชมพูนี้แบบว่าปิงชอบมาก เป็นชมพูที่ปิงชอบมากอะไรเงี้ยตอนแรกปิงหาสีชมพูนานมากเพราะว่า มันไม่เจอที่ถูกใจสักทีจนมาเจอสีนี้ก็เลย เอาเลย เพราะคิดว่าทุกคนน่าจะชอบด้วย อย่างเมื่อวานไปงานของท็อตนะครับ ของท็อตก็เห็น แฟนคลับใส่มาแล้วอะไรเงี้ยวันดีใจมาก <laughs> ดีใจมากเลยที่แฟนคลับใส่มาหา เพราะเพิ่งได้กันด้วย แล้วเห็นว่าแฟนคลับบางคนนี่แบบว่า ผมงงว่าเขาเอาแบบทั้งถุงซีล ใส่พลาสติกมาเลยผมว่าเอามาทำอะไรเขาบอกว่าเอามาให้เพื่อนโอ้น่ารักมากเลยเอามาให้เพื่อน แบบแบ่งกันใส่อะไรเงี้ยน่ารัก ที่เสียงอย่างนี้ผมเพิ่งตื่นเฉยนะผมไม่ได้เป็นอะไรนะครับทุกคนผมเพิ่งตื่นเฉย <laughs> จริงผมจะไลฟ์ตั้งแต่วันก่อนแล้วแต่ผมยุ่งๆนิดหน่อยผมเลย วันนี้นึกขึ้นได้แบบเพิ่งตื่นอะไลฟ์เลย <laughs> โอเคนะครับสำหรับ อะไรอ่ะ พี่กินข้าวยังครับแต่ยังไม่กินแต่เดี๋ยวกินแน่นอนครับ เพื่อนน้องพี่กินแน่นอนครับผม <laughs> ลาเล่นกินข้าวอยู่แล้ว อุ้ยดับ โอเคสำหรับ เปิดพีอีกรอบ ได้ครับ เดี๋ยวอีก เร็วๆนี้นะครับผมว่าน่าจะอีกประมาณ ไม่นานนี้ครับเดี๋ยวจะเปิดให้ทุกคนอีกรอบหนึ่งนะครับผม อยากได้อะไรเพิ่มก็ สั่งได้นะครับบอกได้ อยากได้อีกเยอะขนาดไหนก็จะทำออกมาให้อีกเยอะขนาดแค่นั้นนะครับขนาดนั้นนะ อยากได้ผม อยากได้ผมเหรอ ไม่หรือแบบว่า เราจะทำเป็นแบบว่า เอ้ยอย่างดีกว่าอย่างดีกว่า เฮ้ยทุกคนครั้งนี้ชอบแบบพวกกระเป๋าอะไรอย่างงี้ไหมเพราะว่า กระเป๋าแบบว่าไม่เคยทำเลยอะแบบว่าแบบ feel เนี้ยแบบว่า แต่จริงๆผมชอบกระเป๋ามากนะครั้งเนี้ยแบบว่า จะหิ้วแบบว่า แบบ ไม่ต้องสะพายก็ได้หิ้วแบบยกขึ้นมาอย่างเดียวก็ได้หรือจะสะพายก็ได้ แล้วข้างในคือแบบว่าใส่ของได้เยอะด้วยแล้วก็แบบว่า แบบมีรูเล็กๆให้ใส่ของได้อีกแบบพวกแบบอะไรง่ายๆพวก เหรียญเหลินหรือว่าแบบ อะไรก็ได้แบบเล็กๆอะไรเงี้ยใช่ แต่ว่ากระเป๋าแบบใหญ่มากใส่ iPad ก็ได้ใส่หนังสือไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ ทำให้แบบว่าทุกคนแบบได้ใช้แบบในชีวิตประจำวันได้จริงๆนะครับแบบว่าแล้ว ดูดีดูสวยด้วย อยากได้แบบซิปเหรอซิปยังไงล่ะครับซิปแบบว่ารูดปิดอะไรอย่างงี้เหรอ เพราะอันนี้มันเป็นแบบอันนี้ใช่ไหมแบบ magnet ใช่ไหมติดปุ๊บปุ๊บ คืออยากได้แบบเพิ่มหมายว่าอยากได้เป็นซิปยาวๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ อยากได้แบบใส่เฮ้ยอันนี้ใส่ iPad ได้นะครับลองดูก่อนไหมครับ อุ้ยเดี๋ยวนะก็แบบ รอ จะได้ดู อ่านไม่ทันแป๊บนึง โอเคเดี๋ยวจะนำไปพิจารณา นะครับในการทำครั้งต่อไป เนี่ยใส่ iPad ได้ค่ะลองแล้วเห็นไหม ผมบอกแล้วผมลองก่อนแล้ว <laughs> ผมลองมาก่อนแล้ว ใส่ iPad ได้ใส่หนังสือได้ จ้ะ อยากได้แบบทรง ทัด ที่ลูกสะพายเมื่อวานอ๋อเล็กๆอะไรอย่างนั้นหรอ ได้ครับเดี๋ยวจะลองนำไปพิจารณาดูนะครับ แต่อย่างที่ผมเรียนแจ้งนะครับแบบว่า ใคร ไม่ว่าจะได้เสื้อได้หมวกได้กระเป๋าหรือ อะไรก็ตามแบบว่า ถ้าใช้อะไรแล้วมีปัญหาก็สามารถ complain มาได้เลยนะครับทาง IG Pemmo Official นะครับผม ถ้ามีคนได้นี่ด้วยอะไรอะไอ ตัว ไออะไรนะของแถม มันเรียกว่าไงอะ ลูกปัดเหรอ แล้วเป็นเพมโมห้อยๆนะฮะ น่ารักมาก จี้ห้อยใช่ใช่จี้ห้อยใช่จี้ห้อย ก็ เอามาห้อย กระเป๋าก็ได้นะครับแบบที่ผมทำลง IG ไป ก็น่ารักดีนะครับผม <laughs> ตอนแรก ตอนแรกมันเล็กไป ผมก็ไปเพิ่มขนาดมันเพราะว่ามันเล็กไป คือลองเอามาลองห้อยก่อนอะไรเงี้ยมันเล็กไปหน่อย ก็เลยเพิ่มมาอีกนิดนึงก็เลยเป็นแบบณปัจจุบันนะครับผม ถ้าวิ่งต่อไปวิ่งรอบบ้านวิ่งเลยอันนี้ก็ ขอบคุณทุกๆคนนะครับผมที่แบบว่า ชอบคอนี้นะครับผมก็ โอเคสุดท้ายนี้นะครับก็ผมก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับผมที่แบบว่า มาอุดหนุนคอ